โอเคสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเดลเลอร์นะครับวันนี้ผมมาเล่น Funky Friday นะครับนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Booga booga! <laughs>
วันนี้อยู่ใน stream ของพี่เอ Mr.JezTer นะครับนะ
มาผมจะตบพี่แกไปรอบที่2ครับด้วยรหัสของ Bacon Master นั่นนะเป็นตัวปั้นที่ผมเพิ่งเล่นได้แบบว่าไม่นานนี่เองอ่ะไม่กี่สัปดาห์นี่เองแล้ววันนี้ครับนะผมไปแบบว่าหมกตัวนะครับนะแอบแบบว่าเป็น spy อยู่ใน Discord ของเมฆแลนด์นะครับนะเอาเมฆแลนด์ขอเสียงนะครับ
ฮะ ครับสวัสดีครับ ผม
เมื่อ
Mr.JezTer ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าคนนี้เป็นอะไรวะ
เจเตอร์ เนี่ยครับนะดูครับนะต่อคิวยาวๆนี่พี่เอกครับนี่พี่เอก
เรียกว่า
มาผมจะแอบต่อคิวแล้ว
บุหรี่ทำลายสมองบุเรงนองอยู่พม่า
ครับครับครับ
เมฆแลนด์เข้ามาได้ไหมเข้ามาได้ไหมเมฆ
มา ไม่ได้ครับโดน
ไม่ได้นะชิ
เต็มเซิร์ฟเวอร์มันเต็มอ่ะ
<laughs>
แต่ได้ผมนั่งดูเนี่ยนั่งพูด
อ๋อโอเคเนี่ยพี่แกไม่รู้แน่นอนครับผมเอาตัวเบคอนมานะเบคอนเลยเดี๋ยวเพลงที่ผมจะใช้ตบพี่แกนะครับนะนั่นก็คือเพลง
อ่า
ผมเล็งไว้แล้วจะเอาเพลงอะไรดี
<laughs>
ก็ไม่รู้จะเอาเพลงอะไรดีเอา
เบคอนเบคอนเห็นคนหัวทองปะไอคนหัวทองไอคนที่ห้าปะ
เดียว
หน้าคุ้นๆนะ
โย
เดี๋ยว impostor impostor impostor
พี่เอกร่างสอง
เอ้ยใช่ว่ะเหมือนกันเป๊ะเลย
ก็เรื่องคิริโตะใครเนี่ยหน้าคุ้นๆอ๋อนึกว่าพี่โต้ง
เป๊ะ เดี๋ยวผมจะเอาเพลงอะไรตบพี่แกเดี๋ยวช่วยเลือกกันหน่อยดิให้ทำเมฆช่วยเลือก
เพลง
เลมูเลยเลมูเลย
โอ้ยตบไปแล้วรอบนึงอ่ะคนดูเบื่อตายเลยเพลง Dream Battle อ่ะ
คาซาโนวะ
โอ้ยคาซาโนว่าเจ้าจริง
คาสโนวา มันดูไม่เท่าเทียมอ่ะ
ไม่เท่าเทียมมาฝั่งซ้ายยากชิบหายเลย ฝั่งขวาเหมือนกัน
ฝั่งซ้ายนี่ กดแทบตาย
ครับเรากำลังนั่งคุ้นคิดอยู่นะครับว่าจะเลือกเพลงอะไร
ใช่ เบคอนมาสเตอร์แบบปวดกระบาลเลยไม่ใช่เอาเพลงอะไรเล่นปกติกูเล่นแต่บอดี้สิกเนี่ย
มันเพลงอะไร
เนี่ย 100% แล้วเนี่ย 100% เลยเนี่ย100แล้วเนี่ย
เป็นไง
เฮ้ย เป็นจน100อ่ะ สปอร์ลิงไหม ง่ายๆไปเลยสบายๆเพลงสปอร์ลิง ของแมทอะเอาไหม
แต่ของแม่แต่ผมสนับสนุน มันจะดูยากสำหรับเขามากเกินไปหรือเปล่า
ไม่นะ ไม่ยากหรอกเชื่อผม ผมถาม
สำหรับคนโน้ตคุณ
คนเก่งๆมาแล้วเขาบอกไม่ยาก
เพราะคนไม่ยาก ทิกกี้ว่ะแป๊บแป๊บไอชื่อทิกกี้แต่ตัวในแมทนีด
คุกี้
เฮ้ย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 เอทิกกี้นี่คุ้น
ทิกกี้เอามาต่อ โอ้ยแออัดแทว่า
อืม
โอเคระหว่างรอขี้เกียจรอเดี๋ยวถ้าเกิดอยากดูแบบว่าผมเล่นเลยนะครับนะเดี๋ยวตัดให้ไป เอาละมาครับถึงคิวผมแล้วเดี๋ยวเตรียมแบบว่า แม่พี่แกแล้วกันนะผมคิดออกแล้วจะเอาเพลงอะไรดีมันจะเอาเพลง Spoiling ของผมไหมเพลงง่ายๆง่ายๆง่ายๆสบายๆเชื่อผม
โอ้ง่ายๆสบายๆ
<laughs> ตอนนี้เดี๋ยวรอพี่เอกก่อน
อ้าว เขาเตรียมตัว
เตรียมใจ <laughs> เตรียมใจตัวสปอร์ต
เตรียมใจเอามาแล้ว
มาเรียบร้อย มาเพลงนี้ผมเล่นกากไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นของแมทยกเว้นเพลง
สวัสดีนะครับ
King Hit Fe Fe ผมฝึกหนักมากเพลงนั้นยกเว้นเพลงอื่นไม่เล่นเลย มาเตรียมพร้อมตบพี่แกรอบที่สองเริ่ม
รอบนี้จะชนะหรือเปล่า
โอ้ยไม่ต้องเครียดสบายสบายเล่นอ่ะ
สบายๆครับ เริ่มเพลงแล้ว
เอาพี่แก reset <laughs> พี่เอก
อ้าว อ้าว
reset ทำไม
ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเขา reset เลยเหรอจะบอกว่าเขารับไม่ได้
พี่เอก ก็รับไม่ได้เหรอโอ้ขอโทษขอโทษผมให้เอาสปอร์ตลิงก็ได้เดี๋ยวผมเอาเพลงง่ายๆกว่านี้ก็ได้
เอา เอา
เอา
เอาเอา เอาเฮ้ยเขาวางได้
พี่เอกไม่ใช่พี่เอกคุณเมฆฟังหน่อยพี่เอกเขาพูดว่าอะไรตอนพี่แก reset อะ
เขาบอกว่า
ไม่พี่แกทำ
ไม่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 
ไม่เหรอ
อุปกรณ์อยู่
ไม่
ไม่เอาเหรอ อะเฟเฟอะเฟเฟอะโอ้จะเอาสปอร์ตลิงหรืออะไรวะ
ผมกำลัง
ว่ากูเครียดตายเลยเพลงนี้ก็เป็นเพลง
เขาแค่พลาดอันนึงแล้วเขาก็บอกว่าโอ้ shit
แค่นั้นน่ะอ่ะเฟเฟเอาง่ายกว่า ประชด
ประชด นะครับง่ายกว่า
โอ้ยากกว่าสปอร์ตลิงนะพี่เหมือนพี่แกต้องการบอสอันนี้
double reset จังหวะนี้ครับ
พี่เอกไม่ผมตบรอบที่สองเหอะนะจาก Adorable Cat แมวที่มันติดยาน่ารักน่ารักหน่อยอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บแมวที่มันติดยา ตอนนี้นะครับ
อ้าว หลุดเลยเน็ตหลุดอ้าว
อ้าว อ้าว what the heck โอ้
What the hell โอ
อะไรวะเนี่ยโอ้
้
จบแล้วโอ้ไป
อะไรวะไม่
โอ้ไม่สิเอามาทั้งหมด
โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้หลุดเพราะหลุดทุกคนเลยหลุดมาเลยดูดิเพิ่งเข้ามาเนี่ยปุ๊บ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 กันเนี่ย โอ้ยมาทำคลิปทำเตี่ยอะไรตอนแบบ Roblox มันเน่าๆวะ
Roblox ไม่ได้เอ้ยทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ
ตายตายตายแต่ยังดีนะที่ผมแบบว่ายังถึงคิวผมอยู่ยังไม่จบถือว่าเข้าทันได้เล่นต่อได้เล่นต่อใช่ไหม น่าจะใช่แหละโอเคมา
ดูน่าจะหมดทุกคนเลย
หลุดทุกคน
อ๋อมันจะเริ่มระบบใหม่ของ map
อ๋
เป็นการเริ่มระบบใหม่ ที่ไม่บอกอะไรเลย
อันเนี้ยเหรอ อัปเดตเหรอหรืออะไร
อืม
อันนี้อะไรเนี่ย preset เนี่ย คืออะไร
อ๋อ อ๋อ Roblox ช่วงนี้เขามีปัญหาด้านอะไร Data อะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อ
ช่วงนี้เขาบอกว่ามีการห้ามเล่นเกมด้วยนะ
โอเคโอเคผมเข้าใจแล้วโอ้ Roblox เน่า
ว่าเดี๋ยวของจะหาย
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ไม่เล่นอยู่แล้วล่ะ Roblox เล่นน้อยมาก
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวว่าผมต้องไปแล้วไม่ไหวแล้วผมมีงานค้างเดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะครับ
อ๋อโอเคครับคุณเมฆเจอกันนะคุณเมฆเดี๋ยวผมแบบว่าทำคลิปต่อไป
เดี๋ยวไปเจอกัน
<laughs> ทำคลิปต่อ
คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ
โอเค มาผมได้เล่นแล้ว โอเค แหมต้องพิมพ์ เนี่ยถ่วงคิวเลยนะ <laughs> อย่างเชี่ย มาครับผมเล่นสปอร์ติ้งต่ออะไรวะเนี่ย Roblox ขยันหลุดจังวะโมโหเลยนะโมโหโมโหนะ ว้าวไม่ใช่ เสียงคีย์บอร์ดดังใช้ได้นิดนึง ไว้อยู่ไป
Three, two, one, go!
ไหวอยู่ ไหวอยู่ วินไปหนึ่งแล้วเนี่ย ต่อไปผมจะแตก เป้หยอง นี่เฟี้ยวดิ เป็นอะไร โอ้4 ลิตรละ ไหวอยู่ครับไหวอยู่ โอ้มามีแล้ว โอเคเรียบร้อย โอ้เจ็บบิด นิ้วงงแล้วนิ้วเริ่มงง โอเค อ๋อใช้ได้นะโอเคสปอร์ลิงยังไวๆอยู่เออยังไม่กลับมาไวๆ เคนะโอเคขอบคุณ Mr.JezTer หรือพี่เอกด้วยครับนะที่ให้ผมมาตบรอบสองปะ หนีดีกว่า